ตรงนี้เขาเรียกว่าภูเขาภูพานค่ะ ค่ะภูเขาลูกนี้เชื่อมไปถึงจังหวัดอะไรคะ กาฬสินธุ์กับจังหวัดอะไรคะ
สกล
สกลนคร
ขึ้นหรือยังขึ้นภูเขายัง ขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ภูเขาลูกนี้
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
มันเป็นหน้าผาใช่ไหมแพรวา
เห็นไหมเองเห็นไหมเขาจะปลายไม้หนุ่นข้างล่างนุ่น
หน้าผามันสูงใช่ไหม
ใช่
ฉะนั้นเราต้องอะไรคะ
กันระวัง
เราต้องระวัง เราต้องบอกลุงเน็ตว่าอะไร
เล็กช่วยด้วย
ว้าย <laughs> ลุงเน็ตขับอะไร
เล็กไก่จุด
ดีๆนะ เดี๋ยวอะไร
จับ
จำไม่ได้
จับจู
เออ
หูอื้อแล้ว
มันก็เห็น
เดี๋ยวมันก็เห็นปลอบใจตัวเองอยู่ เห็นไหมเขาบอกว่าห้ามให้อาหารลิง
จะมีลิงไหมนะ
เขาจับเบอร์ลิงด้วยนะ
เขาชัก
เขาจับมือลิงด้วยนะ
เอ็งดูไม้กับซูซูเยอะเกินไปป่ะ
จับได้เห็นไหม
เออจับได้เห็นไหม
เอ็งดูซาฟารีเวิลด์เยอะไปป่ะ
เห็นไหมมันจับได้
เออ
ไหนเขาจับมือลิงนี่
หนูเป็นลิงเหรอ
ขอมือหน่อยลิง
ลิงมันเข้าป่าไปว่าง
หนูเป็นลิงเหรอฮะลิงกัด
วันนี้เพวามาไหนอะ
สวัสดีค่ะ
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 ตื่น
วันนี้แพรวาเพิ่งตื่นนะคะ
แพรวามาไหว้พระธาตุศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เป็นพระธาตุที่อยู่จังหวัด นครพนม
อำเภอนาว่า
อำเภอนาว่าเป็น พระธาตุประจำวัน คนที่เกิดวันอะไรคะ วันอะไรวันพฤหัสเหรอ พฤหัสบดี
เอาเอาลงใหม่ ไปไหว้ สัจจุจ้า